เมื่อไหร่รถตู้จะมาสักทีอะทิพย์
นี่นี่คะคุณแม่รถมาแล้ว
ต้องรอให้ฉันบ่นก่อนนะถึงจะมาได้อะ
คุณพี่คะไปนั่งเบาะหลังได้ไหมคะคุณแม่ของหนูนั่งตรงอื่นไม่ได้ค่ะต้องนั่งตรงนี้ตรงเดียวเท่านั้นค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะ
คุณแม่คะคุณแม่นั่งสบายหรือเปล่าคะ ไม่งั้นนะเอนเบาะไปสุดเลยค่ะคุณแม่จะได้นอนสบายๆ
นั่นน่ะ
ลงอีกค่ะลงอีกค่ะคุณแม่ได้อีกอยู่ค่ะเอาให้สุดเลยค่ะโอเค
โอ้ ได้แล้วล่ะ กำลังสบายเลย
เออป้าครับปรับเบาะขึ้นไปหน่อยได้ไหมครับขาผมติดแล้วฮะ
ปรับนิดปรับหน่อยอะทำมาเป็นบ่น เดี๋ยวของ
ข้างหลังก็ว่างอยู่นะ
คุณแม่ ดูยายป้าคนนี้สิคะเอาอะไรขึ้นรถด้วยก็ไม่รู้ค่ะ
มีปลาร้าเน่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้าเผลอทำหกนะแล้วเหม็นกันทั้งคันแน่เลยค่ะคุณแม่
นั่นสิ ทิพย์นี่เราจะถึงบ้านกี่โมงเนี่ย
นั่นสิคะคุณแม่ รถติดไฟแดงอีกค่ะเนี่ย พี่คะฝ่าไฟแดงไปเลยค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ มันอันตราย
ค่ะ ฮัลโหลว่าไงแก ฉันว่าละใช่ ตอนเนี้ยฉันกำลังจะกลับบ้าน ใช่ใช่อ๋อ ตามนั้นแก โอเคโอเคถ้ายังไงอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ จ้าเซบาย
คุณครับ เอากระเป๋าออกด้วย คนอื่นเขาจะได้มีที่นั่ง
นี่คนขับฉันปวดท้องอ่ะแวะปั๊มให้ฉันหน่อยนะ
ครับครับครับ รีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวผู้โดยสารคนอื่นเขาจะรอนาน
จ้า
เอ้า ไหนว่าจะเข้าห้องน้ำน่ะเดินไปไหนอ่ะ